ครับผมกราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้พอครับ ทิดบัสรถไถอินดี้ครับ พี่น้องนะครับเหมือนนี้พาพี่พาน้องมา ส่งมอบเนาะคลิปตอนเนื่องจากเมื่อกี้ครับพี่น้อง ได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งรถไถ จอห์นเดียร์นะครับ 5055E นะครับ55แรงม้าพี่น้องนะครับ นี่คือแนะนำขั้นตอนการไถนะครับการไถ เพิ่นว่าให้ไถแปลงพูนเพิ่นจะขามขั้นนานจังไดนอบาดนี้ <laughs> เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องคลิปนี้เบิ่งกันยาวๆครับ เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้นะครับ ได้เบิ่งได้ส้มกันยาวๆเลยเพิ่นว่าปักธงไว้โอ้นั่นบ่ธงเพิ่นให้ขามมองหัน แต่ว่าหน้าก็เป็นหน้าแปลงใหม่เด้ดันใหม่ นะครับ อันนี้ลูกค้านะครับซื้อเงินสดพี่น้องนะครับ โปรโมชั่นเงินสดเลยนะครับ นะครับรถใหม่ยังมั่นในของมือพี่น้อง รถใหม่นี่ยังพันในของมือได้พี่น้อง ครับประมาณนี้ บอกได้คำเดียวว่าแค่สะกิด <laughs> สะกิดซื่อๆ ปีนเผาออกเลย สบายมากพี่น้องซ้ำนี่ นะครับเอานะครับเบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้ จอห์นเดียร์ 5055E วัดขั้นไหนถอย หน้าเบิกไม่ที่พอ
ไม่เราที่เรา
บ่ โอ้ย
ฝนมาตกข้ามบางมือวันที่ไหนล่ะ
ว่าแต่สิไถแปลงพุ่นสันดอก
เมื่อเงินวันที่หนึ่ง
<laughs>
นั่นเพิ่นไถหมดไว้ให้ก้อนนั่นน่ะผ่านหัวหมูเพิ่นนั่น
ว่า โอ้พันหัวมูลมาครับ
รถน้อยเพิ่นนั่น
ไถกบต่อเฟืองเนาะ
ยังนี่รถมันเบิดนั่นว่าซั่น
ว่า
ดีก็เพิ่นนั่นล่ะ ทั้งบุญทั้งวัด
ครับไถทั้งหมดทั้งหมดทั้งวานเนาะ เอาโหลดพ่อ บู๊ย เอาพี่น้อง เบิ่งน้ำกันครับ
โอ้บ่ได้ไถสอดตัวนี้ไถกดก็มา
ครับ ไถจาก ในออกมานอก 1,600เลยนี่ 1,600ใบ24ครับพี่น้องใบ24ของ CMT ครับ เทคนิคการไถนาเทคนิคการไถนานี่แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อแล้วแต่เทคนิคไผเทคนิคมันนะครับ
นี่ตัวนี้นะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ โอ้ได้ แล้วตัวเลย
เกียร์3
จอด ใจแบบจอดว่าจอด
1,600พอดีเลย อุ้ยแต่ว่าลงเลิกอยู่ได้อ้าย
เพื่อนเลย
ครับ หัว
เลิกเลย
เลิกอยู่ได้อ้าย
แต่ว่าดินมันลม
<laughs> ดินมันยังดินมันไอ้อันนี้น้ำแน่ครับ
เออดินได้เยอะ เออโมงหน้าไว้ก่อนโม
ไปครับพี่น้องไปเบิง ไปชมน้ำกันครับ นี่แหละ แล้วแต่สูตรแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน นะครับ รถไถที่มันดันนี่ผมว่านี่น่าจะเป็น เพลาเดียวแท้แน่นอน นะครับ รถเพลาเดียวแต่ว่า บ่ฮู้ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดนะ โอ้โห ขาดปวดไปเลย พี่น้องเอ้ยเบิ่งกันยาวๆเด้อครับเด้อคลิปนี้ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามนะครับผม ในเรื่องของรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับบ่ว่าจะเป็นเงินสดเงินดาวน์เงินผ่อนผ่านธกส.หรือผ่านสินเชื่อของจอห์นเดียร์นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับพี่น้อง0981081121ทิศบาสจอห์นเดียร์อุบลนะครับหรือทิศบาสรถไถอินดี้นะครับ โทรหาได้เลยครับแม่นรถไถอินดี้บ่นอว่าซั่นบอกได้คำเดียวครับ มีผู้เดียวเนี่ยแหละครับตัวจริงเสียงจริงท่านอยากเห็นตัวจริงก็เข้ามาเบิ่งในศูนย์บริการได้เลยครับจอห์นเดียร์อุบลนะครับผมทิศบาสนี่ ประมาณนี้ครับ โถ <laughs> ข้อดีของ รถใหญ่เนาะพี่น้องรถใหญ่ก็คือหนึ่งหน้างานมันจะกว้างกว่ามันจะหลาย หน้างานมันก็จะหลากหลายกว่ารถน้อยแหน่จักหน่อยครับได้ทั้งงานบุกเบิกงานดัน ถ้าเกิดมีผู้รับเหมาเขามาจ้างไปดันดินไปล้มกองดินให้ก็คือ มันก็ สิได้งานที่ไวกว่ารถน้อยนะครับถามว่ารถน้อยเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้เหมือนกันครับพี่น้องแต่ว่า ได้เฮ็ดได้ตามแรงเนาะพี่น้องนะครับ ตามแรงและกำลังของรถนะครับ
บ้านนี้มันสมมติว่า แข็งกว่านี้หรือว่าเอาแต่ว่าเอาบ้านนี้ รับตัวไหนออก
เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้องคลิปนี้นะครับทิดบาทจะวนมาส่งมอบรถ จอห์นเดียร์5055E ครับ ค่ะซื้อเงินสดเลยนะครับ พอหน้าพอตากันเมื่อวานเนี่ยครับพี่น้องเมื่อก่อนไหมว่าพิษ นะครับ ลองเบิ่งครับเปิดดับ โอ้โหเสียงนี่เร้าใจเลยอะ เปิดดับไหมครับนี่ เปิดดับแล้วนะครับ โอ้โห ดินเหนียวเลยนี่
เหนียวบ่
<laughs> เป็นหินลูกรังครับ
เหนียวเป็นหินบ่
แม่นหินลูกรังแม่นบ่พ่อ
ลูกว่างก็มี
ครับลูกรังก็มีผสมปนเปกันไป
ให้เขาไป เอาไป
ดินในลักษณะนี้นี่ตกเข้าเดือนเมษา มีนาเมษาเนี่ยครับบ่มีฝนมา ดินค่อนข้างแข็งเลยนะพี่น้องนะครับแข็ง นะครับวิธี ทางแก้เนาะนะครับเกี่ยวข้าวออกแล้วไถกลบตอฟางไปเลยนะครับ เพื่อที่จะพรวนดินให้ดินร่วนซุยนะครับ พรวนดินให้ดินร่วนซุยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราจะปรับสภาพดินเนาะพี่น้องก็ ปลูกเกิดมาปลูกเฟิร์นปลูกหยังล่ะปลูก ปอเทืองนะครับปลูกปอเทืองปลูก ปุ๋ยพืชสดนะครับตัวผ้าพวกนี้นะครับดีขึ้นกันนะครับ ลักษณะดินก็จะเป็นมีลูกรังปนน้ำนะครับ
คือว่าคือ เฮ้ย เรื่องว่า ไอ้กระสุนลงจับเลยมันบ่ไปเลยบ่ ดีนะครับ ดีว่า
นะครับ แนะนำองศาของการเลี้ยว
เอามาตั้งกันนี่เดี๋ยว นี่ว่านอนมัน
ตั้ง บ่ให้ล้อ
ใช่หรอ
มันชนนะครับ
รถออกมา
ชนกับเวลาเราเลี้ยวนะครับสามารถตั้งได้เด้อพี่น้องเด้อ